วันแรกที่เราเริ่มลงมือจะทำบ่อปลาค่ะทุกคน สภาพแบบนี้ก็คือน้ำเต็มคลองนะคะ แล้วก็มีผืออยู่ในตรงที่นาของเราด้วยค่ะ เพราะว่าที่ตรงนี้แต่ก่อนก็เคยทำนาแล้วก็ปลูกผักนะคะ แล้วแม่ตัวปอก็อยากมีรายได้เสริมค่ะ เพราะว่าลูกๆกำลังเรียนนะคะ ก็เลยเริ่มต้นที่จะทำบ่อปลาไปดูกันเลยค่ะ ลำดับแรกเราก็จะสูบน้ำออกจากคลองก่อนค่ะ เพื่อให้แมคโครสามารถลงไปทำบ่อได้ค่ะ
เอาของใครมาไม่รู้ยาวๆอ่ะ
7 เมตรหรอเครื่องใหญ่เหรอเอาเครื่องใหญ่เปลืองน้ำมันหน่อย
หลังโควิดมานี่แหละผมก็ ไม่ได้มาไอ้นี่
ส่วนฝั่งนี้แมคโครเขาก็เริ่มลงไปลุยแล้วค่ะ แต่ว่าน้ำก็ยังมีนะคะ แต่เราก็ทยอยสูบไปเรื่อยๆค่ะทุกคน โดยเครื่องสูบวันนี้เขาก็เหมาอยู่ที่ 1,000 บาทค่ะ แล้วก็ราคาไม่รวมน้ำมันนะคะ เดี๋ยวรอดูว่าต้องรอสรุปค่าน้ำมันนะคะ ว่าใช้น้ำมันไปเท่าไหร่ถึงจะเป็นค่าเบ็ดเสร็จในภารกิจสูบน้ำออกจากคลองวันนี้ เดี๋ยวจะมาคอยอัปเดตให้ดูนะคะว่าทุกภารกิจที่แม่ตัวปอทำบ่อปลาจะสำเร็จหรือไม่ นี่ก็เป็นครั้งแรกวันแรกนะคะ ที่เราลงมือที่จะทำบ่อปลาค่ะทุกคนอยากรู้ไหมคะว่าแม่ตัวปอลงทุนไปเท่าไหร่ในการทำบ่อปลาตรงนี้ บ่อปลาข้างหน้าที่ยังไม่ได้เป็นบ่อนะคะ จะมีพื้นที่อยู่ 3 ไร่ค่ะ แต่ก็จะมีบ่อเล็กบ่อหนึ่งแล้วนะคะ เราจะทำเพิ่มอีกแค่ 2 บ่อค่ะ พื้นที่ทั้งหมดจะอยู่ที่ 6 ไร่ครึ่งนะคะ แมคโครก็ดำเนินการไปเรื่อยๆจ้า ส่วนโซนฝั่งหน้าบ้านนะคะ เราก็จะมาดำเนินการตัดหญ้าค่ะ เป็นการปูพรมนะคะ ให้เป็นรูปเป็นร่างค่ะทุกคน ลงมือแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไม่ให้รกแล้วนะคะ ฝั่งโน้นจะเป็นคลองของเพื่อนบ้านค่ะโดยตัวนี้จะเป็นเครื่องตัดหญ้าของเรานะจ๊ะ อันนี้ก็ลุยกันเลยค่ะ แมคโครก็ยังลุยอยู่แบบนี้ค่ะ อันนี้คือเราใช้เวลาทำ3วันค่ะ ถึงเสร็จเป็นบ่อออกมา อันนี้ก็เก็บบรรยากาศเก่าๆนะคะ ในการที่เราเริ่มต้นทำบ่อนะคะ ทั้งหมดจะอยู่ที่ 33 ชั่วโมงค่ะ ก็ใช้เงินไป 33,000 บาทค่ะ ถึงได้เป็นบ่อออกมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเก่าๆนะคะ ในการขุดคลองค่ะแม่ตัวปอก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ฝากติดตามชมด้วยนะคะ ดูว่าท้ายที่สุดแล้ว ในสายงานสตอรี่เกษตรของแม่ตัวปอจะสำเร็จหรือไม่สามารถสร้างเป็นรายได้เสริมของครอบครัวได้หรือเปล่า
จะ
อันนี้ก็คือคอยลุ้นกันยาวๆเลยค่ะทุกคน ส่วนทุกขั้นตอนนะคะ แม่ตัวปอก็จะทยอยมาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าในการเริ่มต้นทำธุรกิจเลี้ยงปลาของเราจะเป็นเช่นไร
คะ
ประสบความสำเร็จหรือไม่ ฝากเพื่อนๆทุกคนเป็นกำลังใจให้แม่ตัวปอด้วยนะคะ ส่วนงานของแม่ตัวปอวันนี้ก็คือทำความสะอาดหน้าบ้านค่ะทุกคน โดยวันนี้เราก็จะใช้เครื่องตัดหญ้าเล็กแบบนี้นะคะเครื่องตัดหญ้าตัวนี้ก็ใช้ดีค่ะทุกคน
โดย
เดี๋ยวจะปักตะกร้าไว้ให้นะคะ ใต้ลิงก์ เหมาะสำหรับผู้หญิงอย่างเราค่ะ ทำงานบ้านงานสวนได้เลยค่ะ เพราะว่าหญ้าหน้าบ้านเล็กๆน้อยๆเราสามารถใช้เครื่องตัวนี้ได้เลย ขนาดก็เล็กกระทัดรัดค่ะ มีมือจับแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีแบตเตอรี่ 2 อันค่ะ สามารถยืดเข้ายืดออกได้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นต้นอินทผลัมแบบเพาะเยื่อของเรานะคะ เสียดายมากเลยค่ะ น้องโดนด้วงสาคูนะคะ กินตรงยอดแล้วก็ตุยไปแล้วค่ะทุกคน โดยถ้าต้นเพาะเยื่อนะคะ น้องก็จะมีแทงหน่อขึ้นมาแบบนี้2หน่อเดี๋ยวเราก็จะตอนในขั้นตอนถัดไปจ้า
เดี๋ยว สูบปลาได้ปลาค่อใหญ่
ทำบ่อปลาวันนี้จ้ะทุกคน ก็จะได้ปลาช่อนใหญ่ๆแบบนี้เลยจ้า
โอ้จู โอ้
EP หน้าแม่ตัวปอจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะเป็นกำลังใจให้แม่ตัวปอนะคะ
ปะ
ลืมเล่าให้ฟังชมพู่ของแม่ตัวปอกำลังเป็นลูกแล้วจ้า ไปจริงละ บ๊ายบาย